แล้วครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมคนเดิมนะครับผม DUSIT GAMER นะครับ ล่าสุดวันนี้เกม PointBlank ได้มีการประกาศ spoil ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับช่วงประมาณ 5 โมงเย็นนะ ว่ามีด Fang Blade ถาวรเนี่ย ทำยังไงถึงจะได้มานะครับผม ก็ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือต้องเก็บ เลเวล Battle Pass ให้ครบ สูงสุดทั้ง2 Battle Pass เลยนะครับผมซึ่ง Battle Pass ซีซั่นนี้รอบนี้ตัวเกมจะแบ่งออกเป็น2 part หลักๆนะครับผมก็คือ part 1 part 2นั่นเอง นะก็เก็บให้ครบ 50 50 2 ฝั่งนะครับผม ซึ่ง Battle Pass เนี่ยซีซั่นนี้มีการแบ่งออกเป็น2 part นะครับผมอย่างที่ผมแจ้งไปเนาะณตอนนี้เราอยู่กับ Battle Pass part ที่ 1 ซึ่ง part ที่2เนี่ยจะต้องรอให้ ตัวเกมปล่อยออกมาก่อนนะ ซึ่งผมคาดว่าคงจะต้องรอ ซีซั่น1หมดกิจกรรมก่อนนั่นแหละเพราะคงไม่ปล่อยออกมาแบบพร้อมกันนะ ถึงปล่อยออกมา ถึง part 2เนี่ย ปล่อยออกมาก่อนเนี่ย มันก็ ไม่ได้อยู่ดีนะโดนคนเล่นด่าอยู่เนาะ <laughs> ยังไงก็ต้องรอกิจกรรมที่1หมดก่อนก็คือรอ part แรกเนี่ยจบก่อนนะตามเวลาที่ G เขาได้ตั้งไว้เนาะ เขาถึงจะปล่อย part 2มา เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องแล้วก็เกมจะได้ตังค์เพิ่มด้วย นะ ทีมการตลาดเขานี่สุดยอดจริงๆเลยนะ สุดยอดอะ คือถ้าปล่อยออกมาในเวลาที่ใกล้กันเนี่ยตายครับผมตายอย่างเดียวตายสถานเดียวครับ คนจะทำกันไม่ทันครับโดนบ่นโดนด่าโดนด่าแน่นอน ไอคนมีเวลามีตังก็ปั๊มไปไงไอคนมีเวลามีตังอ่ะไอ พวกเนี้ยเขาก็ทำของเขาไปไงเขามีตังเขามีเวลาเนาะแต่ไอคนที่ไม่มีนี่สิจะทำยังไงอะ และจีก็ได้บอกไว้ว่าเราอะจะได้ของถาวรมากขึ้นสูงสุดถึง5ชิ้นนะครับผมก็ มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมก็ น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วมั้งอ่ะบอกสำหรับเผื่อคนที่ไม่รู้เนาะ ก็ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นตัวละครทีน้ำเงินของซีซั่นนี้เลยก็คือจะได้ตอนเลเวล30เนาะจะได้ตอนเลเวล30นะครับผมแล้วก็ ชิ้นที่2เนี่ยที่เราจะได้เนี่ยจะเป็นปืน HK416 ครับผม HK416 นะครับอันนี้เป็นของ part ที่1นะ ต่อไป part ที่2เนี่ยผมคาดว่านะ เพราะว่ายังไม่มีการปล่อยข้อมูลของ part ที่2ออกมา ชิ้นแรกเนี่ย ก็คงต้องเป็นตัวละครทีมแดงแหละเพราะว่า part แรกเนี่ยมันแจกตัวละครทีมน้ำเงินใช่ไหมเพราะฉะนั้น part ที่2มันก็ต้องแจกทีมแดงถาวรถ้าไม่แจกทีมแดงถาวรก็โดนด่าอยู่ดีนะ ส่วนชิ้นที่2ของ part ที่2เนี่ยก็เป็นปืน SC 2010 นะครับซึ่งตัวเกมได้ spoil แล้วล่ะตามรูปที่เขาได้โพสต์ทางหน้าแฟนเพจของเกม PointBlank นะ ที่จริง G ไม่ต้องทำเป็นรูปดำก็ได้คือรูปปืนมันก็ชัดเจนอยู่แล้วอะว่าเป็นปืน SC 2010อะ ไม่แน่นะอาจจะพลิกล็อกก็ได้นะแล้วก็ สุดท้ายชิ้นที่ 5 ก็คือมีด Fang Blade ที่พวกเราต่างอยากได้กันนั่นเอง ที่เราอยากได้กันนะ Fang Blade อะ Fang Blade ถาวรคือมีด Fang Blade เนี่ยเป็นมีดที่ใครๆก็อยากได้กันอยู่แล้ว โดยธรรมดาก็ขายกันก็เล่นกันอยู่แล้ว Fang Blade เป็นมีดที่เล่นง่ายเข้าใจง่ายนะครับเล่นง่ายเข้าใจง่าย มีระยะที่ไกลกว่ามีดหมอด้วยนะ มีระยะที่ไกลกว่าเบากว่าด้วยนะครับผม ซึ่งจริงๆมันก็ได้ขึ้นมา ได้เพิ่มขึ้นมาแค่ชิ้นเดียวเองอะถ้าเราพูดกันตรงๆนะแบบตรงๆเลยอะ แค่มันแบ่งเป็น2 part เฉยๆของเก่าเราเนี่ยเราจะได้ของทั้งหมด4ชิ้นของถาวรนะ ตัวละคร2ตัวแดง1น้ำเงิน1แล้วก็เราก็จะได้มีด ถาวรตอนเลเวล30อีก1เป็น3อะนะแล้วตอนเราเลเวล60เราจะได้ปืนถาวร1กระบอกรวมเป็น4ชิ้นนะ ส่วนตัวผมก็มองว่าดีนะ จะได้มีอะไร น่าทำมากขึ้น <laughs> น่าจะมีอะไรน่าทำน่าตื่นเต้นมากขึ้นเนาะ แต่ก็อย่างว่าเนาะก็น่าจะแจกให้มากกว่านี้อีกสัก1ชิ้นมันจะได้เป็น6ชิ้นมันจะได้ไม่รู้สึกว่า มันได้เพิ่มมาแค่ชิ้นเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยของเดิมไม่ต้องทำ quest อะไรเวลครบเวลตันก็ได้ครบหมดเลยอ่ะ แต่ก็นะ จีเขาว่าไงเราก็ต้องว่าแบบนั้นไม่แน่ในอนาคตนะ เขาอาจจะแจกมากกว่านี้ก็ได้ครับผมถ้าผลตอบรับเขาดีนะ ก็คือถ้า Battle Pass รอบนี้ออกมาดีกำไรงามเนี่ยเขาก็อาจจะแจกเพิ่มทำอะไรเพิ่มก็เป็นได้ ท้ายที่สุดเนี่ยไอ้ Battle Pass Battle Pass ซีซั่นเนี้ย part ที่2เนี่ยจะต้องซื้อไหม เอาจริงๆก็ไม่รู้นะเกมยังไม่บอกอะไรแต่เท่าที่ผมดูอ่ะ คงจะได้จ่ายเพิ่มอ่ะ ก็คือยังไงก็ต้องได้ซื้อเพิ่มคิดว่านะ ยังไงก็ได้ซื้อเพิ่มอ่ะเพราะว่าเขาคงไม่เอามาแจกฟรีๆหรอกมั้งแบบเติมซื้อในราคา 10,800 18,000 cash อ่ะ part 1แล้วพอ part 2คนที่ซื้อ part 1แล้วก็ได้ไปเลย part 2อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องจ่ายผมคิดว่าคงไม่เป็นอย่างนั้นนะไม่งั้นเขาคงไม่แบ่งเป็น2 part หรอก ถูกไหมไม่งั้นคงไม่แบ่งเป็น2 part หรอกถ้าเราคิดดูดีๆแบ่งเป็น2 part part ละ 18,000 part ละ 18,000ใช่ไหม ของเดิมเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 28,000 หรือ 29,000 เนี่ยไม่เกิน 30,000 cash ถ้าเติมก็อยู่ที่ประมาณ300 350ประมาณเนี้ย350ถ้านับตอนเนี้ย 18,000 กับ 18,000 กับ 18,000 เนาะมันก็จะเป็นเท่าไหร่นะ 3,000 เท่าไหร่นะ เดี๋ยวนะ 1 1ก็เป็น2เป็น20แล้วเนาะ8เป็น16 3 16ก็ จะได้ขึ้นมาเยอะอยู่นะก็เป็น 36,000 นะ เดี๋ยวบวกเลขก่อนเดี๋ยวกูหน้าแตกแป๊บหนึ่ง18กับ18แป๊บหนึ่งนะครับตกเลข เดี๋ยวบวกแป๊บหนึ่ง ว่าจะเป็นกี่ cash นะครับผม 18,000 cash บวก 18,000 cash ก็จะได้เป็น 36,000 cash โอ้ ได้เยอะนะถ้าเราคิดถึงของเก่าเนี่ย ของเก่ามันแค่ประมาณ 29,500 9,800 ก็ถ้าตีกลมๆก็ 30,000 ก็ GM ก็จะได้ cash เพิ่มมาอีก 6,000 อ่ะคือเราจะต้องจ่าย cash เพิ่มอีก 6,000 อีก 6,000 cash 6,000 cash ถ้าตีเป็นเงินก็เพิ่มประมาณสัก50หรือไม่ก็100อ่ะถ้าตีกลมๆก็ เพิ่มตังค์อีก100ก็คือยังไงก็กำไรงามแน่นอน <laughs> นะกำไรงามแน่นอนครับผมนะ ท้ายสุดเนี้ยสรุปแบบเข้าใจง่ายๆอ่ะซึ่งมันก็มีคนสรุปมาให้แล้วซึ่งผมก็ไปอ่านที่หน้าแฟนเพจนั่นแหละ ก็ไปอ่านของเขามานั่นแหละนะก็ไปอ่านเขาเข้าใจมาก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะที่เขาอุตส่าห์สรุปมาให้นะจึงเกิดเป็นคลิปนี้ของผมนั่นเอง ก็ถ้าเขามาอ่านนะเขาก็น่าจะรู้แหละถ้าเขามาอ่านถ้าเขามาดูนะครับเขามาดูคลิปผมนะ เขาก็น่าจะรู้แหละว่าผมไปเอาคำอธิบายมาจากของเขามายังไงก็ ขอขอบคุณเขาด้วยนะครับที่เขาอธิบายเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปทีนึงเนาะว่าเป็นใครนะอย่างก็ต้องขอบคุณมากๆซึ่งเขาได้อธิบายไว้ว่าสรุปสั้นๆง่ายๆไม่ต้องอธิบายเยอะคือเก็บเลเวลให้ถึงเลเวล50ของ part แรกจะได้ name card 1ดาวและ2ดาว และจะได้ปืน HK 416ถาวรตัวละครฝั่งน้ำเงินถาวร แล้วก็อันนี้ part ที่2นะเก็บเลเวลให้ถึงเลเวลสูงสุดของ part 2จะได้ name card 3ดาว4ดาวและได้ SC ถาวรและได้ตัวละครฝั่งแดงถาวร name card เนี่ยเราได้ name card มา1ดาว2ดาว3ดาว4ดาวแล้วใช่ไหม แล้วคราวนี้ เรามันจะมี name card 5ดาวอยู่อีกอันหนึ่งซึ่ง name card 5ดาวเนี้ย เรา มันมีเงื่อนไขอยู่นะการที่จะได้ name card 5ดาวเราต้องเก็บ name card 1ดาว2ดาว3ดาว4ดาวก่อนเราถึงจะได้5ดาว พอเราได้5ดาวปุ๊บ เราถึงจะได้มีด Fang Blade ถาวรครับผม แล้วทีเนี้ย เงื่อนไขการได้มีด Fang Blade เนี่ยมันจะมี2เงื่อนไขนะคือว่า เราต้องได้ปืน ของ Battle Pass เนี่ย ครบด้วยนะได้ปืนของ Battle Pass ครบด้วยก็คือได้ HK แล้วก็ได้ SC ด้วยเราถึงจะได้มีด Fang Blade อันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะผมเข้าใจว่าอย่างนี้เพราะว่าถ้าเก็บแค่ name card เฉยๆเนี่ย เก็บ name card ให้ได้ 5 ดาวเนี่ยแล้วเราจะได้ Fang Blade เนี่ยผมว่ามัน ก็ อาจจะจริงแล้วก็อาจจะไม่จริงเพราะว่าตัวเกมเขาบอกว่าเงื่อนไขการที่ได้ Fang Blade เนี่ยต้องครอบครองปืน HK416 ถาวร คือตัวเกมมันเขียนไว้อย่างนี้จริงๆว่าต้องได้ปืน HK ตัวนี้ก่อน คุณถึงจะได้มี Fang Blade เพราะฉะนั้นก็ เนี่ยก็ตามที่อ่านก็คือตามนี้ก็คือเก็บแบบเอาง่ายๆคือเก็บ part อะ Battle Pass ให้มันตันทั้ง2 part เลย part แรกให้ครบ50 part 2ให้ครบ50จบก็เท่ากับว่าเราได้ของครบแล้วนะก็คือแค่นี้ถ้าเราเก็บ Battle Pass part ที่1กับ part ที่2ครบเนี่ยยังไงเราก็ได้ของครบแน่นอนแต่ว่า ท้ายที่สุดเนี้ยเราก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งครับผมว่าตัวเกมจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงไหมเพราะว่า part 2อ่ะเขายังไม่ได้ประกาศออกมาเพราะฉะนั้นเขาสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลา แม่งสามารถเหลี่ยมใส่เราได้ตลอดเวลาท่านผู้ชมเข้าใจไหม <laughs> โอเคครับผมก็10 นาทีพอดีเลย <laughs> ท้ายสุดนี้นะครับผม เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็เม้นไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผม ผมจะมาอ่านแล้วก็มาตอบความคิดเห็นของคนดูมาตอบคำถามอะไรพวกนี้ มาคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าคิดเห็นยังไงอะไรยังไงเงี้ย สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับเกม PB หรือว่าเกม PointBlank เนี่ยสามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะครับผมยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมบ๊ายบาย